ความคิดของคุณ คือทางเดินชีวิตของคุณ เฮนรี่ฟอร์ดได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งนั้นวันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เก่ง คุณเรียนน้อยคุณยากจน คุณไม่มีความสามารถคุณไม่ดีพอคุณแก่เกินไปคุณเด็กเกินไปถ้าคุณคิดแบบนั้นชีวิตของคุณก็จะมีผลลัพธ์แบบนั้นครับแต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนความคิดใหม่คิดว่าคุณเก่งคิดว่าคุณทำได้คิดว่าคุณดีพอคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในผลลัพธ์แบบชีวิตที่คุณต้องการครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ยืนยันแน่นอนคือคุณคิดแบบไหนทางเดินชีวิตของคุณก็เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนครับนี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งจะทำงานภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณครับดังนั้นวันนี้เปลี่ยนใหม่ครับให้คุณคิดแบบผลลัพธ์ที่จะประสบความสำเร็จคิดว่าคุณทำได้คิดว่าคุณดีพร้อมคิดว่าคุณเก่ง คิดว่าคุณสามารถพัฒนาได้คิดว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตและคุณพร้อมจะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คิดแบบผู้ชนะ คิดซ้ำๆคิดซ้ำๆคิดซ้ำๆ ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณคิดซ้ำๆมีความเชื่อ ตรงกับความคิดของคุณ คุณก็จะมีทางเดินชีวิตแบบนั้นครับและผลลัพธ์ปลายทางแห่งความสำเร็จก็เป็นแบบนั้นครับ ดังนั้นวันนี้เคล็ดลับแห่งความสำเร็จก็คือการเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยนครับ Power in you พร้อมจะเปิดประตูสู่ความสำเร็จ โดยการเปลี่ยนความคิดที่ทรงพลังความคิดแบบเดิมๆที่ไม่ทรงพลังปล่อยมันทิ้งไปครับ กลับมาสร้างความคิดใหม่ๆที่ทรงพลังครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ผลลัพธ์ในชีวิตแบบทรงพลังครับ ความคิดของคุณ คือทางเดินชีวิตของคุณ
เดอะสตาร์ ริชชี่